มาปืนกลสาซอมบี้ โอ้โหตายหมดนี่เอาเฮ้ยโยนถังใส่เพื่อนโอ้โหเพื่อนตายเลยมาค้อนทุบโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ด้านหลังอุ้ยโดนซอมบี้กระซวกไส้ ระหว่างที่ชายแก่คนหนึ่งกำลังซ่อมรถที่ฝ่าซอมบี้มาเร็วๆเข้าอุ้ยเฮ้ยนี่แหละสตาร์ทติดสักทีเฮ้ยด้านหลังนั่นมัน โอ้ตายแล้วสิเฮ้ยโจอี้เราต้องรีบออกจากที่นี่เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Dead Ahead Zombie Warfare หนีตายจากเจ้าซอมบี้ตัวเขียวนั่นเองนะครับผมแม่รู้สึกว่าเกมนี้นี่เป็นเกมแนวซอมบี้วางแผนที่พี่เคยเล่นเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะไม่ได้เล่นนานเกมก็จะมีการอัปเดตอะไรต่างๆน่าจะเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะตอนนี้ก็เลยกลับมาเล่นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งเอาแบบว่าเริ่มใหม่กันไปเลยนะขนาดจุดเริ่มต้นนี่ก็ยังไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราก็มาเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายเต็มไปด้วยพวกซอมบี้เราจะต้องหาผู้รอดชีวิตที่เก่งกาจเข้าร่วมทีมนะครับผมมาเลยเจ้าโจอี้ไปฟาดเจ้าซอมบี้กัน เฮ้ย ตบหน้าเรียบร้อยครับผมโอ้มีหนังสือสำหรับข้อมูลของซอมบี้กันด้วยนะแม่เท่าที่จำได้เรียบร้อยเอาละ mission ที่1ไปเลยจ้า และนี่ก็คือเนื้อหาของเจ้าซอมบี้ตัวแรกก็คือเจ้าซอมบี้ธรรมดานั่นเองนะเป็นซอมบี้ที่เชื่องช้าแล้วก็งี่เง่าเดี๋ยวเราก็จะเริ่มออกเดินทางนะครับผมเพื่อไปตามหาทรัพยากรในการเอาชีวิตรอดถ้าทุกคนถูกใจเกมนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะเผื่อว่าพี่จะได้เล่นต่อแบบว่ายาวๆนะครับผมอยากจะหาแนวนี้มาเล่นกันแบบยาวๆใช้น้ำมัน2ออกลุย เอาละมุ่งหน้ามาที่โอ้โหถนนเส้นนี้เราสามารถใช้ถังในการทำร้ายพวกซอมบี้กันได้ด้วยแบบนี้นะครับผม โดนถังทับเดี๋ยวจะเรียกเจ้าโจอี้มาสัก2คนอุ้ยซอมบี้มันขวางทางเอาไว้อยู่เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนเอาละมาเลยอุ้ย แม่มี cooldown ออกมาครับผมเฮ้ยทุบทุบทุบเฮ้ยโจอี้ช่วยกันเฮ้ยซอมบี้ออร่าแดงครับผมมา เอาถังไป ช่วยกันทุบมาเปิดทางถนนกันหน่อยเพื่อนสุดยอดหุ้ยระเบิดตุ่มตาม รับได้ครับผมตอนนี้นี่ก็คือ farmer ของเราใช้ปืน shotgun เดี๋ยวเราก็จะต้องตามหาผู้รอดชีวิตคนใหม่กันอีกมีสายโจมตีระยะปานกลางกันแล้วนะไปเลยจ้าลุยที่แห่งนี้ซอมบี้มากมายเลยนะเดี๋ยวเราจะเรียกเจ้าโจอี้แล้วก็เจ้า farmer มาพร้อมๆกันนะไปเลยจ้าโจอี้ farmer ออกมาด้วยเดินช้านิดหนึ่งเพราะว่าเป็นคนแก่ครับผมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโจอี้ โจอี้ตายครับผมโอ้โหโจอี้หัวหลุดใจเย็น farmer เร็วๆยิงมันตุ้ม เอาละเอาถังไปกินเอ้ยเมื่อกี้เก็บขวดน้ำได้ครับผมเฮ้ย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 โอ้ยอันตรายมากเพื่อนนั่นแหละต้องมีแนวหน้าเข้าไปทุบโอ้ย เก็บขวดน้ำเยอะๆแล้วก็เรียกเฮ้ยตัว shotgun มาอีก นั่นแหละ อุ้ยตายไปอีกเพื่อน ตอนนี้มี shotgun อยู่2คน มาไม่กลัวซอมบี้ครับผม เราก็จะรีบทลาย barricade โอ้ยเฮ้ยเพื่อนเรากลายเป็นซอมบี้ตอนนี้ก็ไม่เหลือซากซอมบี้ให้กังวลกันอีกแล้วนะเรียบร้อย mission 3 เคลียร์ครับผมสำหรับในคราวนี้เฮ้ยเราจะไปที่ไหนกันดีเราใกล้จะปลดล็อกตัวละครตัวใหม่นะ Builder ไปที่ตรงถนนละกันเฮ้ยอะไรเนี่ยมีคนที่ฆ่าคนด้วยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยกลายเป็นซอมบี้เฮ้ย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 ออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้ ไอ้บ้าเอ้ย ด้านหลังอุ้ยโดนซอมบี้กระซวกไส้รู้สึกว่าป้ายจะบอกว่าเขตปลอดภัยแม่ที่รามอสเอ้ย มาใกล้รถปุ๊บจะต้องเจอ sniper ส่องด้านบน นี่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 โอ้โหเฮ้ยตัวนี้มันอึดซอมบี้ตัวใหม่ซอมบี้ธรรมดาที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแต่ไม่เร็วมากนักเจ้าซอมบี้ขี้เมาอย่างนั้นเหรอเพื่อนอุ้ย ตอนนี้เอาถังไปกิน นั่นแหละยอดเยี่ยม แล้วก็เรียกกำลังเสริมออกมาเรื่อยๆนั่นแหละช่วยยิงทุบโอ้โห ขวดน้ำเยอะ เฮ้ยสบายครับผม ตอนนี้หย่อนไปอีกโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีซอมบี้ให้โดนเฮ้ยมันมาอีก2ตัวผมเร็วๆโอ้โอ้นั่นแหละ มืดปึ๊บปึ๊บตีซอมบี้เรียบร้อยครับผม <laughs> แม่เรียกได้ว่าผ่านไปได้แบบ สบายสบายโอ้ยชนกระจุยตอนนี้นี่ขยายเขตการค้นหาไปอีกเยอะขยายไปที่ด้านข้างนิดหนึ่งเฮ้ยตรงนี้คืออะไรเอ่ย supply run ต้องเก็บดาวให้ได้20ถึงจะเล่นได้เอาละมาที่ถนนตรงนี้เฮ้ยซอมบี้วิ่งดูสิฟ้าซอมบี้เป็นซอมบี้ที่วิ่งได้นะครับผมนี่มันอะไรวะเนี่ยเราได้คนที่มีความว่องไวมากกว่าปกติ เฮ้ยใช้ได้เลยนะบางทีก็จะมีโอกาสเรียก unit ที่แม่เป็นตัวพิเศษแบบนี้กันด้วยเฮ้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 ยซอมบี้มันมาครับผม ไอ้ เอาถังไปยิงมันปุ้งปุ้ง reload กระสุนจึ๊บจึ๊บปุ้ง เอาละนี่ตอนนี้ก็เฮ้ยเฮ้ย ตีมัน โอ้โหตายครับผมเอาละโจอี้มาอีกหนึ่งแล้วก็เอาถังไปกินเอาไม่โดนอีกเฮ้ยโยนถังพลาด ได้น้ำ เฮ้ยเพื่อนตายใจเย็นซอมบี้มันเกิดใหม่แล้วก็หุ้ยโอ้มีถังมาขวางมันด้วย นี่ก็คือข้อดีนะครับผม โอ้โหเพื่อนเราแบบว่าค่อนข้างจะยับไปหลายคนนี่เอาเฮ้ยโยนถังใส่เพื่อนโอ้โหเพื่อนตายเลยเอ้ยเกือบไปโอ้โหเฮ้ย easy แต่ว่ายากพอสมควรเลยนะมีเล่นพลาดไปนิดหนึ่งสำหรับในตอนนี้โอ้โห แม่ขยายขอบเขตโคตรกว้างเลยนะเราสามารถทำการอัปเกรดรถบัสของเรากันได้ด้วยจัดไป เสริมพลังรถบัสให้มีความทนทานมากขึ้นเอาละสมาชิกร่วมทีมเฮ้ยได้เจ้า Builder ครับผมรับไปเลย Builder เป็นตัวแบบว่าสาย damage ระยะประชิดเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะครับผมด้วยการใช้เหรียญอันนี้นี่เองเราจะไปลุยที่ตรงนี้กันต่อ mission ที่ 6 ตรงนี้นี่มีถังระเบิดเตรียมให้เราใช้งานอยู่นะว้าวซอมบี้มันวิ่งมาแล้วเพื่อนมาไกลเมื่อไหร่ปุ๊บ นั่นแหละทุบมันโอ้ยโอ้ยมันตีรถเฮ้ยใจเย็นไอ้ Builder ออกมา นั่นแหละทุบมันโอ้ย critical เฮ้ย Builder ไหวหรือเปล่าอุ้ยทุบแรงครับผมมาอุ้ยโอ้โหพลังเยอะมากครับผมแล้วก็เอาระเบิดไปเอา เฮ้ยไม่ยอมระเบิดนะผม เฮ้ยใจเย็นนะเพื่อน นั่นแหละตอนนี้ Builder กำลังไปรื้อสิ่งก่อสร้างด้านหน้าเอาละกำลังสุดยอด โอ้โหโอ้โหเรียบร้อย mission ผ่านเรียบร้อยครับผมโอ้โหเลือดลดไปนิดหนึ่งได้2ดาวเลยนะยังแบบว่าเป็นอะไรที่เล่นง่ายอยู่ดูสิ ปั๊บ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 เฮ้ย new rank ครับผมปลดล็อก unit ใหม่ดูสิอุ้ยใช้ค้อนยักษ์จัดไป mechanic ทำให้ศัตรูนี่ stun ถอยหลังกันได้ด้วยโอ้โหนี่มันเฮ้ยซอมบี้สุดโหด skeleton เป็นซอมบี้ที่อ่อนแอและเชื่องช้าเหมือนขึ้นมาจากสุสานนะครับผมก็เลยมีสภาพที่เป็นแบบนี้มาเราสามารถทำการ เฮ้ยจิ้มถังระเบิดได้ครับผมโอ้โหมันโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน แม่เป็นคนที่ถูกฝังตอนนี้นี่เราจะเรียกใครกันบ้างดีนะเอาละ ระเบิดเพลิงครับผม สองคนนี้ มาค้อนทุบโอ้โห แล้วก็ตีครับผมตี โจอี้มาช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นมีซอมบี้เยอะมากคนก็เริ่มจะกลัวอยู่นะ เฮ้ยมันเริ่มกลัวครับผมเอาถังไปฟาดเอาไม่โดนอีก เฮ้ยเฮ้ย ไหวไหมเนี่ยเพื่อน เฮ้ยซอมบี้มันโคตรเยอะเลยเพื่อนตอนนี้ เก็บ แล้วก็เรียก Builder เอาละเอาถังถล่มมันโอ้ยโดนคนนะผม เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยได้เวลาการใช้ machine gun มาปืนกลสาซอมบี้โอ้โห ตายหมด เรียกได้ว่าซอมบี้เฮ้ย เหลือแต่ซากครับผมมาทุบๆแล้วก็ตอนนี้ โอ้ยมาเยอะมาเยอะนี่เอาถังไปฟาด โอ้ยโอ้ยอู้นั่นแหละ เฮ้ยรวมกำลังนี่สุดยอดฝ่าตรงนี้ไปได้ครับผม โคตรสยองเลยนะเฮ้ยระดับ4ครับผมได้ปลดล็อกกล่องพยาบาลอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ก็นี่โอ้ขยายอาณาเขตนะผม supply run มีโอกาสได้เป็นพวกไอเทมพวกนี้นะครับผมเซตของ ranger อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปหาทรัพยากรกันนิดหนึ่งนะลุยใช้กุญแจกันด้วยก้าวไปข้างหน้ากำจัดซอมบี้ทั้งหมดเอาละเราสามารถ วางแบบว่าตัวละครแบบนี้ได้ครับผมนี่อารมณ์ประมาณแบบนี้อุ้ยชึบแล้วก็ช่างเครื่องไป เอาดิตอนนี้ก็ สบายอยู่ทุบทุบทุบ โอเคค่อยๆเคลื่อนพลนะผมโอ้คราวนี้จะจัดทัพแบบไหนกันดีเราสามารถเลือกกันได้เลยนะไป มานั่นแหละเข้าไปฟาด แล้วก็ใช้ถัง ยังรอดอยู่อุ้ยบางคนก็ใกล้จะตายนะดูเหมือนว่าจะมีสิ่งมีค่ารออยู่ข้างหน้านั้นทำลายสิ่งกีดขวางเพื่อที่จะได้ไปต่อผมจัดไปสิแบบเดิมนี่แหละ เฮ้ยมีหวอหวอระวังซอมบี้มาด้านหลัง โอ้ยตอนนี้ตายกันไป2คนเฮ้ย นั่นแหละทำลาย barricade นะผม เฮ้ยซอมบี้มันฟื้นมันตื่นใจเย็น เฮ้ยไหวหรือเปล่า ตอนนี้นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบทุบรีบทุบ เฮ้ยซอมบี้ด้านหลัง นายจงหันไปมองเฮ้ย ใจเย็นไอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นแหละยิงสกัด supply run ใช้กุญแจอุ้ยได้ของได้เป็นอาวุธนาฬิกาผนังเข็มทิศนะครับผมน่าจะใช้สำหรับเสริมตัวละครเราสามารถ นำมาแบบว่าเสริมตัวละครได้อย่างเช่นอาวุธอันนี้บวกระยะการโจมตีให้เป็นตัว shotgun เสริมเข้าไปอันนี้บวกความเร็วใช่ไหมนี่คนนี้ละกันอันนี้บวกเลือดแล้วก็คาลิสมายัดไปก่อนละกันนะตอนนี้นี่ได้กระเป๋าพยาบาลนะผมใช้เงิน330ในการซื้อนะครับน่าจะช่วยฮิวเลือดสมาชิกภายในทีมเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับใน part แรกของเราที่กลับมาเล่นใหม่คราวนี้แม่ใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะเดี๋ยวเราจะได้เห็นพวกซอมบี้แม่หน้าตาน่ากลัวแปลกๆอีกมากมายแน่นอนรอดูกันได้เลยนะและทีมของเราจะต้องเก่งขึ้นมากกว่านี้อีกถ้าอยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจู๊บจู๊บ